ตั้งแต่ป้าโมนามาอยู่ต่างประเทศ ทำงานทำความสะอาดป้าโมนายังไม่ได้หรือว่ายังไม่เคยไปทำงานที่บรรจุนะคะที่เราเป็นพนักงานเขาอะ ป้าโมนาอยู่ในสายงานของโรงเรียนทั้งหมด ทำมา3ที่ก็คืออยู่ในโรงเรียนแต่ก่อนที่แรกที่ป้าโมนาไปทำเลยมันเป็น ร้านขายอุปกรณ์ต่างๆแต่เราก็แค่ไปเหมือนไปพาร์ทไทม์นะคะ ไปแค่ไปทำงานชั่วคราวเราก็ไม่รู้ระบบอะไรเขามากนะคะประมาณสักเดือนหนึ่งอะ แต่หลังจากนั้นมาป้าโมนาก็ได้มาพาร์ทไทม์ที่โรงเรียนแล้วป้าโมนาก็ได้บรรจุนะคะ เขาเป็นกันเองกับลูกน้องใช่อันนี้แบบคือ ตอนบอกตรงๆนะเวลาทำงานเขาคือลูกพี่เราเขาคือผู้จัดการเราแต่พอเวลามีกินลงกินเลี้ยงเนี่ยทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนกันไปหมดนะคะทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนกันไปหมดเราเองเราก็มีความรู้สึกว่าตอนแรกเราก็กลัวเราก็เกรงใจ แต่พอเราเข้าไปในงานเลี้ยงหรือปาร์ตี้ของคนต่างชาติที่นี่เราก็มีความรู้สึกว่าทุกคนเขา enjoy กันนะคะ enjoy กันมากๆมีความสุขสนุกกันนะคะแต่เพียงแต่ว่าพวกเราอะบางทีอะเข้าไปถ้าบางโรงเรียน ตอนนั้นโรงเรียนที่ป้าโมนาเคยทำอะ พาไปเที่ยวไปพักผ่อนโอ้ไปข้ามจังหวัดไปเลยนะคะนั่งรถบัสไปอย่างเงี้ยสนุกสนานแต่เขามีเกมเล่นบางทีอะเราอะไม่ค่อยเข้าใจภาษาเขา100%บางทีเราไปเราทำตามเขานั่นแหละ แต่เราก็เคอะเขินเองอะเพราะว่าเราพูดไม่เก่งอะนะคะเนาะ การเคอะเขินอะพูดไม่เก่ง แต่ประเทศไทยเราเวลาจัดงานทีก็คือเขาจัดใหญ่โตเนาะเครื่องทรงเครื่องเสียงใหญ่โตมากแต่ที่เนี่ย คือมันเป็นต่างประเทศข้างนอกมันหนาว เวลาเขาจัดงานเขาจัดในฮอลล์จัดในห้องเล็กๆของเฉพาะพนักงานคือพนักงานนักเรียนคือนักเรียนนะคะแยกกัน แล้วงานนักเรียนเขาจะจัดบ่อย บางทีมันจะมีทุกเดือนงานใหญ่งานเล็กๆเอ้ยงานเล็กๆอ่ะอาจจะมีทุกเดือนเช่น ให้นักเรียนเขาเรียกว่าอะไร Kaffefri Day เหมือนวันศุกร์วันเนี้ย จะมีการกินเลี้ยงของเด็กนักเรียน มาพูดคุยมาเม้าท์มอยกันสนุกสนานของเด็กๆไปนะคะ แต่งานผู้ใหญ่บางทีก็จะมี งานครูงานภารโรงงานผู้จัดการงานพนักงานทำความสะอาดงาน ห้องครัวอย่างเงี้ย6 เดือนมีครั้งอะไรประมาณนี้นะคะไม่มีเยอะนะแต่เพียงแต่ว่า ทำงานคือทำงานอะเนาะ ฝรั่งส่วนมากเขาจะ ไม่มีระดับ เขาเป็นระดับเดียวกันหมดหลังเลิกงานใช่โมนาเนี่ยจะจำขึ้นใจเลยโมนามีหัวหน้าคนหนึ่งที่โมนารักและเคารพเขา ถึงแม้จะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยแต่ก็ยังรักและเคารพเขาเหมือนเดิมเขาบอกว่า ในที่ทำงานฉันคือหัวหน้า ฉันสั่งให้เธอทำอะไรเธอก็ต้องทำฉันติอะไรเธอ เธอก็ต้องพอฉันติแล้วเธอต้องทำความสะอาดหลังจากที่ฉันติ คือเหมือน ถ้าเขามีอะไร เขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือว่าเขาตรวจเช็คเราถ้าเขาเจอตรงไหนสกปรกเนี้ยถ้าเขาบอกเราเราก็ต้องทำนะคะ แต่พอหลังจากที่เรา ออกจากพื้นที่ทำงานไปแล้ว เขาบอกกับป้าโมนาเลยว่า หลังจากเราออกเขตที่ทำงานไปแล้วอะเราคือเพื่อนกัน มันโอเคมากนะคะเขาเปิดใจกับเราแบบนี้เลยนะเขาเปิดใจกับเราแบบนี้เลยนะเราก็เลยบอกว่ามันโอเคนะคะมันโอเคเราก็โอเคกับเขามันก็เลยเป็นอะไรที่คบกันได้นานนะคะแบบนี้ ในที่ทำงานเราต้องให้เกียรติเขาเขาคือหัวหน้า แต่พอออกมาข้างนอก เราคือเพื่อนกันอันนี้ก็คือเพื่อนที่ทำงานเนาะ โอเคค่ะทุกคนป้าโมนากินหมดไป2ชิ้นแล้วต่อไปป้าโมนาก็จะทำงานบ้านนะคะเก็บถ้วยเก็บชามออกจากเครื่อง ป้าโมนาขอขอบคุณ